ไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกวัน แต่ถ้าเกิดคุณไม่ไปหา ก็ไม่มีทางเจอ
โดดเด่นอย่างมีสไตล์ด้วยไอเดียที่คุณก็ทำได้
เติมเต็มทุกพื้นที่พอดีทุกมุมมอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการโชว์รูมนะครับรายการ
ครับผม
ค่ะ
ที่โชว์ไอเดียเก๋ๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะครับ
ใช่ครับผม
ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการบ้านกลางเมืองลาดพร้าว101โดย AP ครับเป็นทาวน์เฮาส์ที่แบบสวยและสมบูรณ์แบบมากทีเดียวครับครับ
ใช่ครับผมนะฮะชื่อรายการของเราบอกอยู่แล้วว่าชื่อโชว์รูมนะครับเราต้องมา
ค่ะ
ครับ
โชว์ห้องต่างๆของ
อ๋อเชอห้องค่ะ
บ้านนะครับของคอนโดของคุณนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาที่โครงการนี้นะครับเรียกว่าความรู้สึกที่เรานั่งอยู่เนี่ยไม่ต่างจากบ้านเดี่ยวเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
มี 3ห้องนอนนะครับ 3 ห้องน้ำแล้วก็2 ห้องเก็บของใหญ่ๆเลยนะครับ
โอ้โห ค่ะ
สำหรับพี่ตุ้มเนี่ยที่ชอบที่สุดก็คือว่าการที่จะทำให้บ้านเราสวยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คือบ้านเนี่ยต้องมีห้องเก็บของห้อง
ค่ะ
storage เนี่ยมันจะช่วยทำให้ของที่เราไม่ค่อยได้ใช้แต่เราไม่อยากจะทิ้งอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งมันมีอยู่เยอะมากทีเดียวของพวกนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ในห้องเก็บของ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่เนี่ยมีอยู่ทั้ง2ห้องเลยนะครับ
ที่สำคัญคือด้านหลังเนี่ยพี่เกดน่าชอบก็คือตรงครัวนี้มันจะแบบเด็ดมากเลยนะครับ
ค่ะ ชอบค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าเป็นครัวที่สามารถทำครัวไทยได้นะคะแล้วก็มีแพนทรีเล็กๆสำหรับเตรียมอาหารได้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ
อือฮึ
ใช่ครับ
อันนี้นะคะสำหรับผู้หญิงเนี่ยสำคัญมากเพราะ
อืม
ครับ
ว่าครัวไทยสมัยนี้หายากนะคะ
ครับ
ครับ
ครัวนี้ฮะเราอยากให้คุณผู้ชมนะครับลองดูว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำอาหารหนักหรือเปล่าใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ
อืมค่ะ
ใช่
เติมให้มันเต็มขึ้นนะครับในช่วงนี้ของเราครับโชว์ไลฟ์ครับผม
ครับ
โชว์ไลฟ์วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง1ห้องนะครับที่สำคัญกับวิถีชีวิตแบบไทยๆนะครับอย่างห้องครัวครับไปกับทาวน์เฮาส์ไอเดียดีๆที่โครงการบ้านกลางเมืองลาดพร้าว101นะครับ ที่นี่นะครับคิดใส่ใจพื้นที่สำหรับการประกอบอาหารไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วครับเช่นพื้นที่สำหรับการติดตั้งเตาแก๊สนะครับเคาน์เตอร์เตรียมอาหารนะครับตู้เก็บของซิงค์ล้างจานนะครับแล้วก็ด้วยหน้าต่างที่กว้างนะครับช่วยระบายอากาศนะครับ แล้ววันนี้ผม EQ นะครับมีไอเดียดีๆมาแนะนำครับเริ่มจากนะครับตู้เก็บของแบบหน้าบานเปิดนะครับใต้ซิงค์ล้างจานที่เราเนี่ยนะฮะมักจะมองข้ามไปอย่าปล่อยว่างครับสามารถติดตั้งนะครับเป็นถังขยะแบบ built-in นะครับทำให้เนี่ยบดบังขยะที่เราเนี่ยไม่อยากให้ใครเห็นมันดูไม่สวยงามครับและยังมิดชิดนะครับป้องกันนะครับสัตว์และแมลงต่างๆที่จะมากินเศษอาหารได้อีกด้วยแหละครับ และผนังนะครับสามารถติดชุดอุปกรณ์จัดเก็บเครื่องมือทำครัวที่มีให้เลือกทั้งแบบตะขอตัว S นะครับหรือว่าจะเป็นที่วางขวดเครื่องปรุงต่างๆนะครับทำให้ง่ายต่อการหยิบครับ แต่สำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะครับของใช้ก็ต้องเยอะนะครับสามารถ built-in ตู้สูงนะครับเพิ่มขึ้นที่ด้านบนนะครับเป็นอีกหนึ่งทางที่สามารถประหยัดพื้นที่ได้ไม่เลวเลยนะครับและข้างในตู้สูงนะครับก็ใส่อุปกรณ์จัดเก็บของแบบดึงยกลงไปด้วยนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการหยิบของในตู้สูงๆนะครับเพียงเท่านี้ครับเราจะได้ครัวไทยที่อบอุ่นและใช้งานสะดวกลงตัวอย่างง่ายดายแล้วล่ะครับ
โหได้ไอเดียดีๆเยอะเลยนะคะสำหรับโชว์
ครับผม
ครับ
ไลฟ์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การต่อเติมอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะคะสำหรับครัวของเราเนี่ยก็จะทำให้เรามีความสุขกับการใช้ครัวนะคะ
ครับผม
ใช่ครับ
ค่ะ
งั้นต้องขอขอบคุณนะครับครัวสวยๆนะครับจากโครงการบ้านกลางเมืองลาดพร้าว101โดย
ครับ
AP นะครับแล้วก็ไอเดียดีๆนะครับจาก Home Decorative Products ครับ
ถูกต้องนะครับ
และโจทย์ของเราวันนี้นะครับน่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามีลูก2คนนะครับ
อืม
ค่ะ
น้องๆเติบโตของก็เยอะขึ้น
ครับ
นะครับขณะเดียวกันในบ้านเท่าเดิมเพราะงั้นเนี่ยเอ๊ะ
อืม ค่ะ
จะติดไว้ตรงไหนดี
ซื้อบ้านใหม่ก็ไม่ใช่
ค่ะ
มันก็นะมันก็ใหญ่เกินไปเราจะทำไงให้มันลงตัวนะครับติดตามชมกันครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญรายการโชว์รูมมาดูให้หน่อยค่ะว่าที่บ้านเนี่ย มีปัญหาอะไรอย่างที่จะให้โชว์รูมช่วยดูแลให้อะค่ะ เราอยากได้มุมหลาย ๆ มุมเอาไว้ใช้งานโทรทัศน์เนี่ยค่ะ คืออยากวางให้มันดูเด่นกว่านี้นะคะ ตรงนี้ค่ะตั้งใจว่าอยากจะให้เป็นห้องทำงานนะคะ แต่ก็ไม่อยากกั้นทึบในห้องทำงานเนี่ยค่ะมันจะมีจุดบอดอยู่จุดหนึ่งคือตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่ใต้บันไดอะนะคะ อยากให้ทางโชว์รูมอะค่ะแนะนำว่าวิธีการจัดเก็บให้มันเก็บสิ่งของโดยที่มันเป็นระเบียบอะค่ะ แล้วก็มุมที่เป็นปัญหาของบ้านอันนึงนะคะ คือมุมใต้บันไดเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าแบบเราก็อยากจะได้เป็นมุมที่เก็บอาจจะเป็นรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันเป็นระเบียบ ตรงหน้าห้องน้ำเนี่ยค่ะ ก็อยากให้ทางโชว์รูมช่วยออกแบบเรื่องการ organize นะคะ ว่าเราจะจัดเก็บเอกสารยังไงกำแพงตรงนี้มันค่อนข้างกว้างนะคะ จะมีงานศิลปะที่ลูกๆก็ชอบทำให้เรา แล้วก็บางทีก็เป็นโน้ต อยากจะให้ช่วยออกแบบนิดนึงว่าเอ๊ะจะทำมุมตรงนี้ยังไงให้มันมีส่วนตรงนี้ติดเก๋ๆด้วยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมเล่นเปียโนของเด็กๆ ก็อยากให้โชว์รูมช่วยม็อบข้างหลังให้มันดูสวยงามก็ถัดจากมุมเปียโนของลูกสาวนะคะ คือตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างอยู่นะคะ ก็อยากได้มีมุมให้คุณพ่อเขาไว้เป็นมุมสำหรับฟังเพลงส่วนตัวของเขา แล้วก็เก็บสิ่งของส่วนตัวเขานะคะ ส่วนในบริเวณโซนที่ต่อเนื่องจากห้องอาหารไปข้างนอกนะ จะวางเป็นบริเวณที่ใช้เป็นที่วางเครื่องซักผ้านะคะ แต่อยากได้บริเวณที่มันมีความมิดชิด แล้วก็เชื่อมต่อกับสวน รบกวนทางรายการโชว์รูมช่วย mix ให้ความต้องการของทั้งพ่อแม่และลูกวัยรุ่นอีก2คนเนี่ยแบบอยู่ด้วยกันอย่างแบบ มีความพอใจทุกคนนะคะ
ขอต้อนรับคุณสุพัทยานะครับเข้าสู่รายการโชว์รูมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะหรือขอเรียกสั้นๆว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณตุ๊กนะคะ
คุณตุ๊กนะครับ
ตุ๊กนะครับความต้องการหลากหลายมากในบ้านหนึ่งหลังนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถือว่าต้องจัดสรรให้ลงตัวให้ได้
ค่ะ
ตอนแรกที่พี่ตุ้มดู
นะพี่ตุ้ม
layout เนี่ยบ้านเป็นรูปตัวโอเลยครับคือมันเป็นวงกลมแล้วมีบันไดอยู่ตรงกลางคือ
อ๋อ
จัดแล้วอยู่รอบๆเลยนะครับคุณผู้ชม
แล้ววนกลับมาใหม่
ก็คงอยากเห็นนะครับว่าเราจะออกแบบเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
ไปชมกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มดูจากบริเวณทางเข้านะครับขวามือเนี่ยอาจจะออกแบบเป็นลักษณะของบิวินถ้าเป็นตู้เก็บรองเท้าครับมองเข้าไปลึกๆตรงๆเนี่ยผมก็เปลี่ยนนะครับมุมที่ตั้งเปียโนเนี่ยให้มาบอกว่ามาอยู่ที่ผนังนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนขวามือนะครับเป็นส่วนทานอาหารนะครับมุมนี้ก็เป็นมุมเดิมนะครับก็ขนาด6ที่นั่งนะครับส่วนเชื่อมกันก็จะอาจจะมีสวนนะครับอาจจะเป็นบริเวณที่เป็นสวนที่อยู่นอกบ้านอาจจะมีสวนซักล้างสักเล็กน้อยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะเป็น living space ถัดเข้าไปลึกนิดนึงก็จะเป็นส่วนที่คุณตุ๊กไว้ให้ทำงานเอง
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นมุมทำงานนะครับส่วนด้านหลังสุดก็คือเป็นที่เก็บของที่บันไดนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
เรามาดูมุมนี้กันก่อนนะครับเราก็อาจจะดีไซน์นะครับเป็นลักษณะของเขาเรียก
ค่ะ ค่ะ
full height นะครับก็คือว่าทำความสูงของตู้นี้ให้สูงเลยตรงนี้นะครับเราอาจต้องใช้อุปกรณ์สำเร็จรูปช่วยอุปกรณ์ Shoe Racks นะครับของเพกาจาก Home Decorative Products นะครับตัวนี้เนี่ยช่วยได้มากนะครับเพราะว่านอกจากจะทำให้เรา organize การจัดดูง่ายนะครับฝุ่นต่างๆของรองเท้านะครับแม้แต่เราเหยียบอะไรสกปรกมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
บางทีก็มีถาดรองด้วย
อืม
ส่วนตรงกลางนะครับผมออกแบบให้เป็นลักษณะของที่นั่งใส่รองเท้าได้นะครับ
ครับ
อืม
ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นที่ทางเข้ามาก็จะเป็นเรื่องของตู้เก็บอุปกรณ์กีฬาถัดมานะครับจะเห็นเสาตัวนี้เนี่ยผมอาจจะขอหุ้มมันนะครับแล้วก็ตกแต่งให้กลมกลืนกับผนังหน่อย
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับพอกรุขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอาจจะเปิดช่องนะครับให้มันมีจังหวะมองออกไปได้
อืม
อืม
แต่ผนังตัวนี้เนี่ยผมว่าใช้ wall covering สีๆเนี่ยน่าจะสวย
อืมค่ะ
ครับ
นะครับส่วนบนฝ้าเพดานเนี่ยนะครับทำให้มันเบาขึ้นไปดีกว่าไหมคิวนะ
ครับ ใช่
เอาไม้กรูดสิคะเอาไม้สีอ่อนๆนะคะจะได้ทำให้ผนังเนี่ยรู้สึกว่า
นะครับสีอ่อนๆนะครับสีที่ดูนุ่มนวล ใช่
อืม
สูงขึ้นอีก
ตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้ชุดเดิมเลยเนี่ยแหละครับแต่สร้างเสน่ห์ให้มากขึ้นนะครับโดย
ค่ะ ค่ะ
ยังไงครับ
การใช้พวกหมอนอิง
ครับมาเติม
นะครับไปตกแต่งเพิ่มมานะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่เสน่ห์ไม่หมดแค่นั้นเพราะว่าจะทำให้ดูมันมีรายละเอียดขึ้นก็คือต้องใช้พรมชิ้นช่วยหน่อย
ยังไงครับพี่ตุ้ม ใช่
นะครับมาดูผนังอีกด้านหนึ่งบ้างนะครับด้านที่เราวางทีวีก็จะเป็นว่าก็จะมีเสาแล้วก็มีช่องแสงเสาและช่อง
จินตนาการดี
ค่ะ
แสงนี้การแต่งเนี่ยไปกูปิดก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องมองเห็นข้างนอกด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อมันเป็นอย่าง
ผมก็